สวัสดีครับ สองหกหนึ่งศูนย์ ครับผม วันนี้มากับเจ้าตัว All New Yamaha NMAX ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ก็วันนี้ผมเกิดปัญหาครับผมก็คือรถยางรั่วนะครับ แล้วผมก็วิ่ง Grab อยู่ด้วยนะครับ ตอนนี้ ก็ถ้าจะไปปะยางก็จะเสียเวลามากเลยครับผม ถ้าฝืนใช้ต่อไปเนี่ยแบบยางแบนก็อันตรายใช่ไหมครับ ผมก็เลยจะมานำเสนอเจ้าตัวนี้ครับผม สเปรย์ปะยางนะครับผม ซึ่งวิธีการใช้เนี่ยง่ายมากเลยครับ เพียงแค่เรานะ เปิดฝานะครับผม เปิดฝาจุบลมยางที่เรารั่วอยู่นะครับ รถผมตอนนี้มันยางรั่วนะครับ ยางซึมนะ มันต้องบีบสองมือ ก็คือเวลาทิ้งโค้งมันรู้สึกเลยเนาะ และตรงนี้เขาจะมีอ่าเจ้าตัวเหมือนคล้ายๆสายยางนะครับผม ตรงนี้จะให้เราขันเข้าไปกับจุบลมได้เลยนะครับ เราก็ขันเข้าไป ขันตามเข็มนาฬิกานะครับ จนมันดังซึก เราก็ขันต่อนี่ มันดังแล้วเห็นไหมครับ เราก็ขันต่อจนกว่าเสียงมันจะเงียบลงนี่ อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วตรงด้านบนนี้ครับจะมีฝา เราก็เปิดฝาออกเลย และเดี๋ยวเราก็จะฉีดนี่นะครับ กดปุ่มลงไปได้เลย แล้วเราก็คอยจับยางนะครับ ตัวข้างในนี้มันจะมีน้ำยาพร้อมเติมลมเนาะ เราก็เดี๋ยวเรากดเข้าไปเลย ตรงข้างในมันจะเป็นน้ำยาปะยางนะครับ พร้อมกับเติมลมครับ แล้วก็กดลงไปเลย จะเห็นว่าน้ำยาวิ่งเข้าไปแล้วนะครับ ตอนนี้ อ่ะ เราอยากรู้ว่าแข็งหรือยัง เราก็เอามากด อ่ะ ตอนนี้ยังไม่แข็งนะ เราก็กดต่อ อ่า โดยขั้นตอนมันง่ายมากครับ มันทำทุกอย่างในขั้นตอนเดียวก็คือ ทั้งเติมลมแล้วก็ปะยางไปด้วยนะครับ คือตอนนี้ยางผมอ่ะ ผมไม่รู้ว่ามันรั่วตรงไหนนะครับ น่าจะซึมมาแหละ ก็คือเติมลมเสร็จปุ๊บ ขี่ไปได้สักแป๊บนึงมันก็อ่อนอีกแล้วนะครับ ก็ใช้สเปรย์ปะยางตัวนี้ก็ค่อนข้างดีครับผม ก็หนึ่งกระป๋องใช้ได้หนึ่งล้อนะครับ ใช้ได้ทั้งรถยนต์ทั้งมอเตอร์ไซค์เลยนะครับ อ่ะ ตอนนี้ยางผมก็แข็งแล้ว ผมก็จะหมุนออกเลย อย่างนี้นะครับ หมุนออกไวๆเลย อ่ะ อ่า เรียบร้อยนะครับ อันนี้มอไซค์เนี่ยเหลืออีกเยอะเลย ก็สามารถที่จะเก็บไว้ใช้ได้อีกนะครับ ตอนนี้ยางก็แข็งแล้วนะครับผม เราก็ลองหมุนดูได้ ลองหมุนล้อดูว่าตรงไหนรั่วนะครับ ถ้าตรงไหนที่มีน้ำยาซึมออกมา ก็แสดงว่าตรงนั้นมีรอยรั่วนะครับ อ่ะ ตอนนี้ยังไม่เห็นนะ อ่ะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างดีครับ หนึ่งกระป๋องสามารถใช้ได้ โอ้โห ประมาณ สี่ห้าร้อย โลเลย บางทีใครไปเที่ยวตอนกลางคืนเนี่ยครับ แล้วก็เกิดไปยางรั่วกลางทางเนี่ย เราต้องรีบออกจากจุดนั้นให้ไวที่สุด เราก็จะต้อง อ่า ใช้สเปรย์กระป๋องปะยางพร้อมเติมลมนะครับ ก็ช่อง สองหกหนึ่งศูนย์ มีขายครับผม กระป๋องเพียง หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ สนใจก็คลิกตรงคำอธิบายใต้คลิปได้เลย แล้วก็เดี๋ยวมันจะโยนไปที่ Facebook ของผมนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับ สองกระป๋องก็มีโปรโมชั่นนะครับ ลองทักเข้ามาสอบถามได้นะครับผม ก็สอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเจ้าตัวสเปรย์ปะยางนี้ได้เลย เดี๋ยวผมก็จะไปวิ่งงานต่อนะครับ วันนี้มาคลิปสั้นๆครับผม สวัสดีครับ